สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อาพี่น้องไอคลิปนี้นี่เราจะมาพูดถึงเรื่องการไอใส่ปุ๋ยข้าวพี่น้องใส่ปุ๋ยข้าวรอบแรก ว่าใส่ช่วงไหนดี อืมก็เหมือนเดิมพี่น้อง ตามหลักวิชาการเขานั่นแหละ <coughs> อืมแต่ก็อย่าไปอิงมาก แต่ก็ต้องอิงอ่ะแหละอืมเชื่อได้ห้าสิบห้าสิบพี่น้อง อืมแต่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องดูต้นข้าวเป็นหลักพี่น้อง อืมดูต้นข้าวของเราเป็นหลัก ไอ้วิชาการเขาก็บอกว่าประมาณวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ประมาณยี่สิบห้าวะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าแมนบอยี่สิบห้าถึงสามสิบวันนะเนาะ เออวิชาการเขาบอกว่ายี่สิบห้าถึงสามสิบวัน ให้ ใส่ปุ๋ยรอบแรก อืมแต่เราก็ ต้องมาดูต้นข้าวเราด้วยนะพี่น้อง อืมเนี่ย ดูแบบไหนวะตินี่นี่ผมสีถอนให้เบิง เอาต้นไหนดี เอาต้นนี้เนาะ เอาต้นนี้เนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่สังเกตต้นข้าวเรานี่เห็นบ่มันมันเริ่มแตกหน่อเนี่ย มันเริ่มแตกหน่ออย่างเงี้ย นี่ใส่ได้เลยพี่น้อง ใส่ได้เลย อืม พอแม่นว่าเขามันยังอ่อนๆอยู่กับไปใส่มันก็บ่มีประโยชน์คือเก่าแบบนั้นกับพี่น้องมีอยู่แต่มันมีหน่อยพี่น้อง คือว่าง่ายๆคือมันมัน มันยังไม่สลัดไอ้เมล็ดนั่นแหละ อืม แต่อันนี้นี่ข้าวผมนี่ก็ เดือนกว่าๆแล้วนะพี่น้องเออเกือบสองเดือนแล้วแหละ อืมแต่กะผมกะบ่ทันได้ใส่ เพราะว่าอิหยังวะติ มันไม่มีน้ำพี่น้องหากะมีน้ำนี่พี่น้อง เออผมก็เลยว่าสิใส่นี่แหละ อืม เรื่องว่าสิใส่ กะไว้ง่ายก็คือไอ้ใส่ปุ๋ยนี่ต้องดูต้นข้าวเราเป็นหลักพี่น้อง อืม แต่ถ้านับวันก็อิงวิชาการก็อันนี้มันก็ โอ้ไม่ใช่มันสี่สิบวันแล้วมั้งนี่ เออสี่สิบวันแล้วมั้ง แต่ก็มันแนวใดล่ะเราทำนาไอ้ นาน้ำฝนนะพี่น้องเราก็กำหนดไม่ได้นะเนาะ เออก็ใส่ ใส่ตอนที่น้ำมาน่ะ <laughs> เออ ใส่ตอนที่น้ำมาน่ะแหละ อืม แต่ถ้าอันนี้อันนี้อันนี้น้ำมันมาพอดีนะพี่น้อง น้ำมันมาพอดีก็เออก็น่าจะ พอดีนั่นแหละ อืม อย่างว่าเนาะเรา ทำนา กำหนดเวลาไม่ได้น้ำมาตอนไหนก็ใส่ตอนนั้น แต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือนี่ดูต้นข้าวนี่แหละพี่น้องมาเริ่มแตกกอนี่แหละก็ใส่เลยรอบแรก อืม ใส่เพื่อหยังรอบแรกวะติ ใส่เพื่อให้มัน เร่งการเจริญเติบโตของมันนั่นแหละ อืมเร่งการเจริญเติบโตของมัน อืมให้มันใหญ่ให้ต้นข้าวมันใหญ่พี่น้อง พอต้นข้าวมันใหญ่แล้วก็รวงมันก็จะใหญ่ตามพี่น้อง อืมก็เหมือนที่ผมบอกคลิปก่อนๆนั่นแหละ ต้นข้าวเล็ก รวงข้าวก็เล็กตามต้นข้าวใหญ่รวงข้าวก็ใหญ่ตาม อืมก็อันนี้แหละ อืมบางคนบอกว่า เร่งรากเร่งลำต้นเร่งอะไรก็ อันนั้นผมไม่พูดถึงอันนั้นมันหลักวิชาการเขาเนาะ แต่เราชาวบ้านเราคิดง่ายๆพี่น้อง ต้นข้าวใหญ่ รวงข้าวก็ใหญ่ตามต้นข้าวเล็กรวงข้าวก็เล็กตาม อืมคิดง่ายๆพี่น้อง อืม สูตรที่ผมใส่พี่น้อง ผมใส่ทุกตัว อืม เอ็น พี เค ผมใส่ทั้งทุกตัวเลย อืมปุ๋ยปุ๋ยรอบแรกนี้นะ เอ็น พี เค ผมใส่ทุกตัว แต่ผมจะหนักไปตัวหน้าหน่อย อืมหนักไปตัวหน้า อืมกะ สูตรใดกะไปหาซื้อเอาพี่น้องในตลาดเยอะแยะ เออแต่ขอให้ครบทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ อืมให้ครบทุกเอ่อสามตัวเลข เอ็น พี เค เอาเอาครบทุกตัวเลย อืมปุ๋ยรอบแรกนะ อืมแต่จะใส่มากใส่น้อยนาดินทรายนาดินเหนียวก็พี่น้องก็เบิ่งเอาพี่น้องข้างฉลากข้างถุงมัน อืมอ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง เดี๋ยวไอ้คลิปหน้านี่ผมสิมาเว้าถึงไอ้ ไอ้การตัดใบข้าวนะพี่น้องตัดใบข้าวเพื่อเพิ่มผลผลิตเนี่ยว่าตัดแนวใดเฮ็ดแนวใด ตัดหญ้าส่ำใดใส่ปุ๋ยแนวใดเดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง สูตรของผมนะพี่น้องเออบ่เกี่ยวกับสูตรอื่น อืม อ่ะถ้าฟังพี่น้องคลิปหน้าเออคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละ